ผ่าน Excel นะครับ แล้วก็ผมอัดวิดีโอไว้ ให้ดูด้วยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมสอนต่อไปเนี้ยสิ่งที่ผมทำต่อไปเนี้ยมันมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ผม เอาไปใช้งานได้บ่อยมาก และผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ดูนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ในเรื่องของการจัดการบริหารข้อมูลนะครับ หรือการจำลองข้อมูล ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการจำลองข้อมูล เนื่องจากว่าผมต้องทำข้อมูลนะครับจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะจำลองข้อมูลออกมา โดยที่มัน จากความเป็นไปได้อะโดยที่เราใช้ Excel เนี่ย มันจะไปได้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็ลองดูผมก็ไม่ได้เก่ง Excel นะครับ ผมก็งูปลา <laughs> งูปลาปลาครับ เดี๋ยวผมไปดู Facebook ตอนนี้มีคนดู 5 คนใช่ไหมครับ ผมไปดูหน่อย Facebook ผมมีคนดู เดี๋ยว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 ครับ ก็ โอเค จากความเป็นไปได้อะโดยที่เราใช้ Excel เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
มันจะไปได้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ
ปิดเสียงยังไงเนาะ
ก็ลองดูผมก็ไม่ได้เก่ง Excel โอเคครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับผม แป๊บหนึ่งโอเค ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของเพศนะครับ เพศเนี่ยมันมีอยู่ 2 เพศเนาะนะครับ มีเพศชายกับเพศหญิง เราจำเป็นจะต้องมีการสุ่ม ก่อนอื่นเลย เอางี้ก่อนแล้วกันครับ ผมจะสุ่มแบบพื้นฐานเลย ผมก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์ R นะครับ ก็มีให้นะครับ ส่วนใหญ่อย่าพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่อย่าพิมพ์ นะผมใช้โปรแกรม OBS นะครับ OBS ไลฟ์สดครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับด็อกเตอร์นะครับ ก็ผมใช้ นะครับ ran นะครับ random นะครับ random นะครับ ก็ อย่าพิมพ์เองนะครับ พิมพ์เองเราก็จะผิดพลาดนะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมเขียนโปรแกรมไม่ค่อยพิมพ์เองครับ Copy วาง คำสั่งนี้จะเป็นการ random ค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 1 ดังนั้นจะเป็นตัวเลขที่มีจุดทศนิยมไม่เชื่อลองดูครับ ประมาณนี้นะครับ ค่ามันก็จะประมาณนี้ ดังนั้นผมอยากได้เพศชายกับเพศหญิงทำยังไง ผมคูณ 2 ครับผม มี 2 ค่า 1 กับ 2 คูณ 20 นะครับ คูณ 20เอ้ยไม่ใช่ คูณ 2คูณ 2 นะครับโทษที คูณ 2 นี่แหละนะครับ ก็จะได้ 1 กับ 2 ทำไงจะได้ 1 กับ 2 นะครับ เพราะว่ามันมีจุดทศนิยม ดังนั้นผมก็จะใช้ ceiling นะครับ ก็แปลว่าเพดานนี่แหละนะครับ เราใช้เพดานของมัน โดย ปัดนะครับ ขึ้น 1ตำแหน่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย นี้เป็น2นะครับ โอเคนะครับ ทรงผมเนี่ย ผมไถเองนะครับ อย่าด่าผมนะครับ อย่าด่าผมนะครับ เสียงขาด เสียงขาดบางทีผมไม่ได้พูดนะครับ บางทีผมไม่ได้พูด ก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะครับ บางทีผมก็ หรืออินเทอร์เน็ตใช้ได้ใช้ไม่ได้แจ้งด้วยนะครับ โอเคครับดรติ๊กกี้ครับ ผมใช้ OBS นะครับ ผมมีคลิปสอน เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับผม โอเค ต่อไปครับ ถ้าผมนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็จะ random ให้นะครับ มันก็จะ random ให้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปอายุนะครับ อายุเราก็ใช้หลักการเดิมครับ สุดยอดแห่งการเรียนรู้คือการ Copy เนาะเดี๋ยวแต่ผมพิมพ์ให้ดูใหม่ก็แล้วกันครับ อายุน่าจะไม่เกินเท่าไหร่ดี90แล้วกันครับ คูณ 90 เนาะครับ อายุไม่น่าเกิน 90 นะครับ ใช้ ceiling นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แปลว่าอะไรเนาะ แปลว่าเพดานนะครับ เพดาน 1ตำแหน่งครับ โอเค 61 นี่เราก็จะลอง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูครับว่าพศจะเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนของที่เป็นวันเดือนปีเกิด รออายุก่อน ส่วนสูงครับ ส่วนสูง อายุ 2 ปีเนี่ย ส่วนสูงคงไม่เกิน100ใช่ไหมนะครับ เรา random ได้ไหม เรา random ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้อาจจะยากหน่อยเนาะนะครับ เราก็สุดยอดแห่งการเรียนรู้ก็ Copy ครับ นี่แหละ random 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 ก็ถ้าเกิดว่า อายุครับเครื่องหมายเท่ากับนี่เท่ากับอายุนะครับ อันนี้อายุนะครับ อันนี้คือช่องอายุนะครับ น้อยกว่า มากกว่า 20 ปี อายุ 20 ต้องสูง 150 ขึ้นเนาะนะครับ ถ้าอายุ 20 ต้อง 150 ขึ้น ถูกไหมครับ ถ้า เอาใหม่ดีกว่า ถ้าน้อยกว่า 5 ขวบ สูงสัก 30 เซนพอ สมมุตินะครับ ถ้า i 5 i 51นะครับ i 51 ก็น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 10 ขวบ ก็สัก 60 เซนนะครับ สมมุติอันนี้สมมุตินะครับ อันนี้ผมก็เดาเนาะอย่าด่าผมนะครับ i 51นะครับ ก็ if นะครับ โทษทีนี้ลืม if โอเคนะครับ if ถ้าอะไรครับ ถ้าน้อยกว่า 20 แล้วกันครับ ผมเหนื่อยแล้วนะครับ สัก 15 นะครับ สัก 120 นะครับ โอ้ย i 5 4 i นะครับ 51 นะครับ เท่าไหร่นะ 150 ใช่ไหม 150 สัก 80 สัก 120 โอเค นะครับ โอ้ยผมเลอะเทอะนะครับ น้อยกว่า 15 ที่เหลือนะครับ สูงกว่านี้อ่ะ 180 ไปเลยนะครับ 180 100สัก 150 150 150 150 150 เนาะ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะแต่วงเล็บให้ครบนะครับ สีเขียว ถ้ามันไม่ครบ มันจะแจ้งให้มันว่าให้ครบครับ เดี๋ยวมันก็ทำให้ โอเค ตอนนี้ครับ อายุมันก็จะเซตตามนี้เนาะนะครับ อันนี้จะเป็นฐานนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคูณกับ random นะครับ random สักผันแปรได้สัก 20 แล้วกันนะครับบวกสิบวกครับบวกนะครับ นี่เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เอาใช้ curling แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับ จะใช้สูตรเหมือนเดิมครับสูตรเหมือนเดิม อันนี้จะงงๆหน่อยแต่ก็ครับคนดู13ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สัก 1% นี่นะครับ โอเค น้ำหนักหลักการเดียวกันครับ น้ำหนักหลักการเดียวกัน ฐาน 5 ขวบสัก 30 โล30 40 มันต้องเกี่ยวกับเพศด้วยเนาะนะครับ แต่ก็สมมุตินะครับ 50 60อ่ะสมมุติครับ เป็นฐานนะครับ เป็นฐานอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการ random นะครับ ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ โอเค สัญชาตินะครับ สัญชาติไทยนะครับเนาะ ข้อมูลผมเป็นสัญชาติไทย อ๋อ อันนี้มองไม่เห็น คุณพระนะครับ เดี๋ยวผมย้ายหน้าจอแล้วกันครับ เดี๋ยวนะ บอกผมหน่อยแล้วกันครับผมไม่เห็นอะไร นะครับ เครื่องงูละแป๊บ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  เอา เครื่องผมงูอ่ะแป๊บนึงนะครับ เย็ดดู โอเคผม ซ่อน นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปที่ view ครับ freeze unfreeze นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมล็อกนิ่งแล้วกัน อันนี้ก็ ย่อหน่อยแล้วกันครับผม Home โอเค อันนี้น่าจะชัด แล้วก็ freeze นะครับ เหมือนเดิมเนาะ ออกเสียงไม่ถูกห้ามด่านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค สัญชาติเนี่ยเป็นหนึ่งเสมอครับ ศาสนา เราก็ศาสนาพุทธสักครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ if อะไรครับ random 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 สัก คูณ100ถ้า น้อยกว่า 70% ก็คือ 70% นะครับ ให้เป็นศาสนาพุทธ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ให้ random นะครับ ศาสนา ใส่ได้กี่ตัวเนาะ ผมลืมดู สัก มีอาจจะมี6ศาสนานะครับ เราก็จะ random คูณ6คูณ5บวก1ครับผม ลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ curly ไว้ ผมเก็บคีย์บอร์ด นะครับ กิจทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ ปัดหลักหน่วยนะครับ โอเค วงเล็บไม่ครบ ปิดให้เรียบร้อยครับ นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีโอกาสนะครับ 70% ที่จะเป็นเลข1นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ครับผม ขอหัวใจด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจนะครับ นี่แน่ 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 ให้เองก็ได้ครับผม <laughs> ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจนะครับ เฮ้ย มันเห็นไหม คือผมอยากรู้ว่าเวลาผมไลฟ์สดแบบเนี้ย เวลาผมขอหัวใจเนี่ย มันได้ไหมครับ ลองกดหัวใจ โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากเลย เพราะว่าผมอยากเช็คเหมือนกันว่ามันขึ้นไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ศาสนานะครับ ไปแล้วนะครับ แป๊บนะ ผม unfreeze แป๊บนึง ผมขยับมาอีกหนึ่งช่อง ผมอยากดูค่าครับว่าค่าสูงสุดมันไม่เกินเท่าไหร่นะครับ freeze โอเค ตอนนี้ครับ ผมก็จะสุ่มความสามารถเฉพาะครับ ความสามารถเฉพาะเนี่ย โอกาสเป็นไปได้เนี่ย ก็สัก 70% แล้วกันครับ สุดยอดแห่งการเรียนรู้คือการ copy ครับ นี่ วางครับผม โอกาส 70 โอกาส 30% ครับผม มีความสามารถนะครับ มากกว่า 70 เดี๋ยวสับสน เอางี้ครับ น้อยกว่า 30 แล้วกันครับผม จะได้มองเห็นภาพเนาะนะครับ ให้เป็น 1 นะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นค่าว่างนะครับ ประมาณนี้ วงเล็บเช็คนิดนึงนะครับ ให้มันครบเนาะ นี่เนี่ย เนี่ยสีแดงไม่ใช่นะครับ เป็นค่าว่างเลยนี่เนี่ย มันถือว่าเป็น0นะครับ โอเค โอกาส 30% ครับ ที่เป็นเลข1ครับผม โอกาส 30% นะครับ ที่เป็นเลข1ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ FC นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ที่ช่องเบน Hello BENZ นะครับ อยู่ใน YouTube นะครับ กด Subscribe ผมหน่อยเถอะ ผมบังคับนักศึกษาแทบตายมันก็ไม่กดให้นะครับ กดให้ผมน้อยนะครับ ผมอยากครบ1,000 คนจังเลยนะครับ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมอยากจะ เขาเรียกอะไรนะ อยากลอง ฟีเจอร์นะครับ ถ้าครบ1,000 คนนะครับ โอเค ภาษาราชการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เก็บข้อมูลคนไทยเนาะ ส่วนใหญ่ก็ภาษาราชการน่าจะเป็น1นะครับ ตรงอื่นไม่ต้องใส่ครับผมแป๊บๆนะครับ ภาษา ชาติพันธุ์นะครับ โอกาสภาษาท้องถิ่นนะครับ1เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับก็ สุดยอดแห่งการเรียนรู้การ copy ครับนี่เนี่ย โอกาสอื่นครับ ที่ได้ภาษาอื่น 10% นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ ภาษาไทย โอกาส 90% ครับผม จริงๆมันต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วเท่ากับนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วโอกาส 90% นะครับที่จะใช้ภาษาพูดเป็นภาษา ไทยนะครับ 80 แล้วกันครับบางทีแบบพูดไม่ได้เลย เอา 90 นี่แหละครับคนไทยเนาะ นะครับผม โอเคผมจำลองสัก5ต่อไป สถานภาพสมรส อายุ1อ่ะโสดครับ2อ่ะสมรสดังนั้นอายุ20ขึ้นเนาะนะครับ ถึงมีโอกาสสมรสนะครับโอเค if เลย ถ้าอะไรครับ ถ้าอายุ ถ้าอายุ น้อยกว่าหรือเท่ากับ20ปี โอกาสสมรสเป็นคนโสดครับผม1ถูกไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่ if อย่างน้อยนะครับถ้าไม่ใช่20ปีโอกาสโสดก็จะสูงมากนะครับ เราก็จะบอกว่า random random นะครับ คูณ 100% เอาอันนี้เขาเรียกว่า 100% นะครับ ในนะครับ ประมาณ 60% 60% เลยโสด ผมเชื่ออย่างนั้นครับโสด แต่ถ้าไม่ใช่ random อีกรอบหนึ่งครับ มันมีถึง8ใช่ไหมครับ8ก็คือ 40% ที่เหลือใช่ไหม นะครับ 40% ที่เหลือก็จะนะครับ ก็จะ random 2 3 4 5 6 7 8ดังนั้นผมเอาแค่7นะครับคูณ7บวก1ครับผมประมาณนี้นะครับ เฮ้ยคุณพระ ครับ ปิดวงเล็บ มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้นะครับ ปัดจุดทศนิยมนะครับก็แนะนำว่าให้มาปัดหน้าสุดเลยแล้วกันครับมันจะได้ทีเดียวนะครับบางทีเรามีหลายส่วนเราก็จะไปปัดหลายส่วนโอ้คุณพระ ครับ แก้ข้างบนก็ได้ครับนี่เนี่ย นะครับ เหมือนเดิมครับ2คือสมรสนะครับ8คือ ไม่รู้ครับอื่นๆนะครับสารภาพอาจารย์คะสบายดีไหมสบายดีครับผม อรุณีผมอ่านถูกไหมครับ อ่านถูกไหม นะครับสถานะการศึกษา สถานะการศึกษาผมจำไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องอ้างอิงกับอายุป่ะ นะครับโอ้ยอันนี้ก็ยากไปเนาะนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าหนึ่งเนี่ยหนึ่งอ่ะไม่มีนะครับหนึ่งอ่ะไม่มีถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า20เราถือว่าไม่มีแล้วกันนะครับเนาะ นะครับโอเค อาชีพหลัก โอ้ยมันมี20อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไป copy นี่ ครับ ถ้าอายุ20ถือว่าเป็น1นะครับถ้าไม่ใช่ นะครับ โอกาส 80% นะครับคูณ17ถ้าไม่ใช่ก็เป็น1เหมือนกันก็คือ โอเค5นะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า20ก็ จะถือว่ายังไม่มีอาชีพหลักนะครับ แต่สามารถมีอาชีพเสริมได้เนาะนะครับ ส่วนอาชีพเสริม มาอีกแล้วครับผม ก็เท่ากับ โอคันนะครับอาชีพเสริม สวัสดีทุกคนครับทักทายได้นะครับผม นะครับทักทายได้นะครับ แป๊บเนาะครับ สมมตินะครับ อาชีพเสริมโอกาสเท่าไหร่ดีครับ โอกาส 10% แล้วกันนะครับ คูณ 10 โอกาส 10% นะครับคูณ 100 สิ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 10 นะครับ if อย่าลืม if นะครับ if นะครับ ถ้าเป็นเลข1เนี่ยคือมี นะครับ ถ้า0คือไม่มี นะครับ โอกาสเป็น0จะเยอะมากนะครับ อันนี้ก็สุ่มๆนะครับ อันนี้คือเดาๆเอาเพราะว่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะมีอาชีพเสริม2อันก็ได้ครับผม พื้นที่ทำงานหลักอันนี้ผมจะไม่ได้นะครับ ความเสี่ยงโอเคความเสี่ยง 10% แล้วกันครับผม copy เลยปึ๊บ ความเสี่ยง โอเค ดูแล อันนี้ ผมสุ่ม 10% เลยนะครับ10 จะเปิดหรือยัง ไอเนี้ยสิทธิ์การรักษาพยาบาลเนี่ยมันต้องได้เลือกแค่1สิทธิ์นะครับ ไอเนี้ยผมไม่ทำเนาะ รายรับรายจ่ายของครัวเรือน ที่ดินทำกินประกอบอาชีพอุปกรณ์สื่อสาร สัตว์เลี้ยงภาระหนี้สิน โอเค ข้อมูล ภัยพิบัตินี่น่าจะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ1กับ2น่าจะโอเคสวัสดิการ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาทักทายผมด้วยก็ดีนะครับขอหัวใจขออะไรก็มานะครับอย่าขอโกรธกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ นะครับใครกดนะขอกดรัวๆอีกครั้งครับ ดูหน้าตาแบบ ป่วยมากอ่ะก็ดูเขา2คนเองนะครับ คนดูน้อยจังนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ สวัสดีขนุนนะครับ สวัสดีขนุน ขนุนไม่ทำงานเหรอนะครับ ต่อครับ ต่อครับ เพื่อนเขาตามทำโปรเจกต์ครับ ต่ออยู่ไหนครับ ไปหม้อแต่สาวนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ ใช่ครับ ก็เป็นแบบสำรวจครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ มันคือผมจะเอาข้อมูลเนี่ยไปทำระบบนะครับ ก็ มันไม่มีข้อมูลไง เก็บก็ไม่ได้ ช่วงนี้โควิดไงครับ ก็เราก็เลยต้องจำลองข้อมูลมาก่อน เพื่อให้เราสามารถพัฒนาระบบต่อไปได้ ดังนั้นเราก็ต้องจำลองข้อมูลเพื่อให้รู้ว่า เอ้ย ข้อมูลเนี่ยมันน่าจะเขาเรียกอะไรนะ เอาไปใช้นะครับ ว่าเอ้ย ถ้ามีข้อมูลนะครับ แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ส่วนรหัสประจำตัวประชาชน มันมีสูตรแหละ เดี๋ยว random ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ random ที่แบบว่า เอ้ย มัน make sense อ่ะ ก็คือแบบ ไม่ error นะครับ ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว random คือจริงๆ Excel ทำได้หมดนะครับ ก็ทำได้ โอเค ตอนนี้ 11:30 แล้วนะครับ 11:30 แล้ว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่ดู ไม่หรอกพอดีที่ผมไลฟ์สดเพราะว่าบางทีแบบ เอาเป็นประโยชน์นะครับ ว่าเอ๊ยยังไงเราทำงานแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูก็น่าจะได้รับประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยาก คุยกับผมก็ทักมาคุยได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้คนดู5คน ผมต้องไปละนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปลงใน YouTube นะครับ ก็ไปดูได้ที่ YouTube นะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผม โอเค โอเคครับ สวัสดีครับผม